สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับป้าแม่บ้านช่องป้าแม่บ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเข้าครัวทำแกงเขียวหวานหมูสามชั้นกินกันพี่น้องกินกับขนมจีนเนาะ มาเรามาลงมือทำกันเลยเนาะพี่น้อง ว่าส่วนผสมเรามีอะไรมั่ง หมูสามชั้นนะพี่น้องสามร้อยกรัม มะเขือเปราะแช่น้ำเกลือพี่น้องกันดำอ่าหกลูก ถั่วฝักยาวหั่น สามฝัก มะเขือพวงพี่น้อง เอ่อพริกจินดาเขียวแดง ส่วนผสมของเรานะคะ ใบโหระพา วันนี้ป้าเอาน้ำพริกแกงเขียวหวานสำเร็จมาเลย แล้วก็กะทิจ้ะ เครื่องปรุงรสของเราก็มีชูรส น้ำตาล น้ำปลาเรามาลงมือทำกันเลยพี่น้องมา เราจะได้กินกันไวๆเนาะ ห้องครัว เราเอากะทิลงเลยเปิดไฟแล้วอ่าเปิดไฟแล้ว เปิดไฟรอแล้วเพราะว่า ครัวป้าร้อนช้าเตาแก๊สช้า เราเอากะทิลงแล้วเอาน้ำพริกแกงลงเลยพี่น้อง พริกแกงลงเลย ใส่น้ำพริกแกงลงเลย พริกแกงลงเลยพี่น้อง แล้วผัดน้ำพริกเอ่อผัดพริกแกงด้วยหัวกะทินะคะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเดือดได้ที่เราเอาหมูเอาหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรที่ว่าเราใช้น่ะใครชอบหมูก็ได้เนื้อก็ได้ไก่ก็ได้เอาลงไปเลยค่ะผัดเลย ผัดตอนที่กะทิร้อนๆเลย เพื่อจะได้ไม่คาวพี่น้องเราต้องผัดนะคะ เราต้องผัดด้วยหัวกะทิ จะได้นัวและจะไม่คาว โอเคนะคะ เสร็จแล้วได้ทีเราคิดว่ามันสุกแล้วพี่น้องเห็นเนาะเดี๋ยวนะ แม่ค้าโทษนะคะ โอเคแล้วเราเติมน้ำสต๊อกค่ะน้ำสต๊อกหมูลงไป ใส่น้ำสต๊อกหมูลงไปนะคะ เสร็จแล้วมะเขือเปราะที่เราหั่นเราแช่น้ำเกลือแล้วลงไปพี่น้อง สีสันจะได้สวยจะได้ไม่ดำไม่คล้ำนะคะแต่อันนี้อาจจะซื้อมานาน เราใส่ผักที่ว่าสุกยากลงไปก่อน ส่วนถั่วยาวเราใส่ทีหลังเพราะว่าสุกง่ายแป๊บเดียวสุก เราใส่พริกสองสีพริกจินดาเขียวและแดงเผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยใส่ลงไปพี่น้อง เสร็จแล้วเรามาปรุงรส น้ำตาลหนึ่งช้อนชาช้อนครึ่งดีกว่าพี่น้อง ผงปรุงรสรสนัว ช้อนครึ่ง น้ำปลา ช้อนครึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ฮะ วางที่เรารอ เราปิดฝารอ แป๊บหนึ่งมะเขือสุกจะได้หวานหวานเราจะเอามะเขือสุกหน่อย จะได้มีรสชาติหวานเนาะน้ำออกจากมะเขือ ขนมจีนเตรียมไว้รอพี่น้องกินกับขนมจีนแกงเขียวหวานแซ่บเวอร์ขนมจีน เราทำเดือดนิดนึง มันโอเคเราใส่ถั่วฝักยาวลงไปถั่วฝักยาวหั่นลงไปพี่น้อง จะชิมรสรอคือมะเขือเปราะสุกจะได้รสชาติหวานอยู่ที่มะเขือเปราะนะพี่น้องนะแป๊บนึง ไม่รอนานแป๊บนึง จะอร่อยพี่น้อง จะอร่อยอยู่ที่ ผัก ต้องให้สุกรสชาติจะหวานจะชิมได้ตอนที่ผักสุกพี่น้อง ได้ที่พี่น้อง ใครชอบไก่ชอบหมูชอบเนื้ออะไรได้นะ แต่แม่บ้านว่าหมูสามชั้นแม่ป้าได้แม่บ้านได้ใจเพราะว่า ชอบมันนิดหน่อย ชอบมันอ่ะชอบมันหมูหมูติดมันนิดหน่อยจะอร่อยพี่น้องรอเดือดแป๊บนึง เมนูนี้ที่ร้านก็ ฝรั่งออเดอร์เยอะเหมือนกันพี่น้องขายดี แต่ส่วนมากออเดอร์กับสปาสปาเกตตี้นะพี่น้องนะออเดอร์กับเส้นสปาเกตตี้ เขาอาจจะไม่เคยกิน เส้นขนมจีนแบบเรา จะให้มะเขือเละแป๊บนึง จะได้อร่อยอร่อยอยู่ที่ผักด้วย ขอชิมรสนะคะพี่น้อง โอเคเลยไม่ต้องปรุงเลย เอาหวานอีกนิดพี่น้อง เอาเละอีกนิด จะได้รสชาติของ ของผักพี่น้อง ครัวแม่บ้านแม่ตัดต่อวิดีโอนะพี่น้องถ่ายสดๆเลย จะถามว่า หนึ่งตัดต่อวิดีโอไม่เป็นสองไม่มีเวลาพี่น้อง เพราะว่าเข้างานเก้าโมงเช้าเลิกตีหนึ่งนี่ ไม่มีเวลาเรียนรู้ตัดต่อวิดีโอเลยพี่น้อง เราทำสดๆเลยทำให้เห็นจริงจ่าๆเลยค่ะ ไม่ต้องตัดต่ออะไรเลยแค่พี่น้องเอ้ย ทำเท่าที่เห็นเลยพี่น้องไม่มีตัดต่อเลย เข้าทำงานปั๊มบัตรปั๊มบัตรปุ๊บ ไม่มีเวลาพักเลยนอกจากกินข้าว นอกจากลูกค้าไม่มี นอกจากร้านปิดแบบตอนเนี้ย เพราะนั้นเราทำกันจ่าๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ บางคนจะได้ทำไปขายได้เนาะทำไป ประกอบสมาชีพได้ทำขายได้ทำแบบป้านะทำเนี่ยปรุงแบบป้าเนี่ย ไปขายคู่กับขนมจีน เศรษฐกิจตอนนี้เราไม่ต้องขายมากมายเนาะพี่น้องขนมจีนก็โลละสามสิบบาท หมูโลละ ร้อยห้าสิบหกสิบบาทร้อยห้าสิบบาท เนื้อเนื้อหมูรู้สึกว่าจะร้อย ที่ป้าอยู่พัทยานี่ร้อยแปดสิบห้านะ เนื้อในแพงสามร้อย แล้วแต่เราจะแกงเขียวหวานหมูกุ้งทะเลไก่ไก่ถูกหน่อย โลละแปดสิบกว่าบาท ได้กำไรพี่น้องเราขายขนมจีนชุดละ สามสิบห้าสี่สิบบาทคงอยู่ได้นะพี่น้องเนาะ อยู่ได้ ช่วงนี้ต้องเศรษฐกิจพอเพียง ป้าซื้อหมูมาวันนี้หมูสามชั้นเนี่ยแพ็คหนึ่งเอ่อสี่สิบห้าบาท ก็ประมาณ สี่ขีดห้าขีด ผักสวนครัวนี่หลังบ้าน หรือว่าในตู้เย็นที่ร้านมีเอามามาทำกิน ขนมจีนก็โลสามสิบบาทได้อยู่พี่น้อง ชุดละสามสิบห้าสี่สิบเราไม่เอาเยอะนี่ป้าใส่ผักเยอะเพราะว่าที่นี่ปลูกกินเองพี่น้อง ใส่มันเยอะๆใส่สมุนไพรเยอะจะได้อร่อยพี่น้องฮะ ใส่เยอะๆเลย เราปล่อยแป๊บนึง ปล่อยเราปล่อยให้มันเดือดแป๊บนึงพี่น้อง เราราดหัวกะทิแป๊บหนึ่งเราราดเลยความเข้มข้นของเรา อันนี้เรามาดูว่า จัดจานกินกันพี่น้อง เราไม่ชิมเราไม่รู้ว่าจะอร่อยไม่อร่อยใช่ไหมคะเราต้องชิม เดี๋ยวเดี๋ยวจัดจาน เอาจานชิมกัน นะคะพี่น้องค่ะ เวลาป้าแป๊บนึง ไม่ชิมเราไม่รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยใช่ไหม นี่มันต้องอย่างนี้ มะเขือเราไม่เอาเละเกินไปนะพี่น้องเราไม่เอาจนเละเราแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พอน่ากิน เละมากก็ มันจะดูไม่น่ากิน เวลาเรากินไม่หมดเรามาอุ่นมันจะเละตุ้มเป๊ะเออโอเค ใส่น้ำเยอะๆหน่อยขนมจีน ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อย มาชิมกันนะคะพี่น้องว่ามันจะอร่อยไม่อร่อยเนาะบางทีไม่อร่อยเดี๋ยวหาว่าป้าโม้ มาชิมกันพี่น้องเดี๋ยว มามีผัก ป้าชอบกินกับหัวปี ผักสดก็ซอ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  ชิมกันเนาะพี่น้อง ต้องชิมอาหารทุกครั้งเราทำเราต้องชิมใช่ไหม ถ้าอาหารเป็นประเภทเส้นๆเนาะชอบมากพี่น้องป้าชอบมาก แซ่บเวอร์ ดูนะคะ อืม จะไปซื้อเขากินทำไมในเมื่อง่ายๆพี่น้องเข้าครัวง่ายๆสไตล์เอาสไตล์ป้าแม่บ้านไปทำเลยเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องไม่ต้องไปซื้อเรากินได้ทั้งครอบครัวแถมเราแจกทั้งหมู่บ้านได้ นี่ป้าชอบกินหัวปีนะพี่น้อง ปีกล้วยป้าชอบกินปีกล้วยนะพี่น้อง เอ่อ พูดถึงต้นกล้วยป้ากินได้หมดทั้งหยวกกล้วยแกงใส่หมูใส่เอ่อวุ้นเส้น กล้วยก็แกงรู้ไหมกล้วยแกงเผ็ดอ่ะกล้วยดิบอะแกงเผ็ดกับหมูอร่อยมากแกงกะทิ แล้วก็หัวปีนี่สามารถกินกับผัดไทยกินกับ ทุกอย่างกินกับผักแก้มทุกอย่างหรือว่าเอาต้มยำเอามาผัดเอามาตำอร่อยมาก ป้าชอบมากในบรรดาผัก กล้วย อืม อืม หมูมามหน่อยเลิกงานหิวข้าว <laughs> เออ หมูมา เวลาหิวทำได้หมดพี่น้องเอ้ย หิว หิวท้องร้องมานานแล้ว ยังไม่บอกว่าคุณเลยมันจะอร่อยอย่างเดียว แกงเขียวหวานเราต้องใช้ผักที่สดนะพี่น้อง ไม่ว่ามะเขือเปราะ <coughs> ถั่วฝักยาวมะเขือพวง อะไรที่สดอ่ะมันจะออกรสเวลาแกงแล้วมันจะออกรสชาติมาหวานอร่อยน่ากิน กินคู่ขนมจีนพูดได้คำเดียวว่าแซ่บเวอร์นัว ยิ่งทั้งวันไม่กินข้าวมาเจอเนี่ยนะเจอของโปรดนะ พูดไม่ออกอร่อยมาก อืม ลองดู กินด้วยกัน อร่อย กลับมาของปี ผัดไทยก็อร่อยหมูกินก็อร่อย กินคู่อะไรก็อร่อยของปี อีกคำหนึ่งพี่น้อง ติดลมแล้วลงไม่ได้ อืม แบบว่า อืม ชอบอาหารเส้นชอบ อาหารทุกอย่างเป็นเส้นป้าชอบมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe ช่องป้าแม่บ้านแม่นอกนะคะ พี่น้อง วันนี้ good night นอนหลับฝันดีโชคดีค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ พี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บ อันไหนที่ผู้คนผู้พล่านไม่ต้องไปนะคะ ดูแลตัวเองรักษาตัวเอง รักตัวเองให้ดีที่สุด เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืม subscribe กดติดตามป้าแม่บ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ